วิธีใช้งานเครื่องวัดไข้ดิจิตอลทำยังไงมาดูกัน เครื่องวัดไข้ดิจิตอลนะคะ มีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็คือเปิดตรงด้านล่างนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วก็จะเห็นที่ใส่ถ่าน2ก้อน ตัวนี้ก็จะใช้ถ่าน 3A เป็นก้อนเล็กนะคะ 3A 2 ก้อนเราก็ใส่ลงไปนะคะ ดูขั้วนิดนึงมันจะมีบอกขั้วบวกกับขั้วลบเราก็ใส่ให้ตรง ที่ฐานเขาก็จะบอกอยู่ว่าเป็นข้างบนเป็นขั้วบวกข้างล่างเป็นขั้วลบนะคะ เราก็ดูแล้วเราก็ใส่ให้ตรงนะคะขั้วบวกเราใส่ขั้วบวกก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ใส่ขั้วลบนะคะ เราก็ คว่ำตัวถ่านแล้วก็ลงไป แล้วเราก็ปิดนะคะ พอปิดเสร็จแล้ววิธีการเปิดก็คือกดที่ปุ่มสีม่วงตรงนี้1ครั้ง เมื่อกดแล้วไฟมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆที่หน้าจอแบบนี้ก็แสดงว่าเครื่องเปิดแล้ว ส่วนวิธีการใช้งานก็คือให้เอาไปจ่อตรงที่หน้าผากของคนไข้ที่เราต้องการจะใช้หรือว่าคนที่เราต้องการจะวัดไข้นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มตรงนี้1ครั้งเพื่อ วัดไข้ได้เลย มันก็จะดังเสียงดังปิ๊ดนะคะ แล้วก็อ่านค่าได้เลย ตัวนี้อ่านค่าได้ 36.2 องศา 36.2 องศาก็แปลความหมายได้ว่าไม่มีไข้นะคะ เพราะว่าคนที่มีไข้เนี่ยจะต้องอุณหภูมิอยู่ที่ 37.5 ขึ้นไปถึงจะเรียกว่ามีไข้นะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็ของเราก็ไม่มีไข้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการวัดไข้ง่ายๆนะคะ ด้วยเครื่องวัดไข้ดิจิตอลนะคะ ใช้งานง่ายกว่าตลอดมากๆเลยนะคะแล้วก็วิธีการปิดเครื่องนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ทิ้งไว้สักพักหนึ่งหน้าจอก็จะดับไปเองนะคะ ก็คือมันก็จะปิดเองโดยอัตโนมัติง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจเครื่องวัดไข้ดิจิตอลเนี่ยต้องการเอาซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกของ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปกดสั่งซื้อที่ปักพิกัดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะคะ ไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ